สมมุติว่าเช้าวันหนึ่งมีข่าวใหญ่โผล่มาในหน้าฟีดทุกคนว่ารัฐบาลไทยอนุมัติให้กองทัพเรือเดินหน้าโครงการซื้อฟริเกตใหม่จากเกาหลีใต้สองลำจริงๆ งบประมาณรวม สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท เป้าหมายคือทำให้ไทยมีฟริเกตรวม แปด ลำภายในปี สองพันสามสิบเจ็ด เพื่อคุมทั้งอ่าวไทยและทะเลอันดามันให้แน่นขึ้น พอได้ยินแบบนี้หลายคนอาจนึกถึงคำถามเดียวกันเลยครับว่า แล้วเราจะไปเอาเรือแบบไหนล่ะ ทำไมต้องเกาหลี แล้วแบบที่คุ้มที่สุดสำหรับไทยจริงๆมันหน้าตาเป็นยังไง วันนี้มิกเลยอยากชวนทุกคนลองเล่นบทเป็นคณะกรรมการคัดเลือกเรือไปพร้อมกันครับ ลองมาดู สาม ทางเลือกหลักๆของฟริเกตจากเกาหลีใต้ที่ไทยน่าจะสนใจทั้งจากประสบการณ์ที่เรามีกับเรือหลวง Bhumibol Adulyadej อยู่แล้ว จากเป้าหมายระยะยาวของกองทัพเรือ และจากกรอบงบประมาณที่เพิ่งผ่านครม.ไปไม่นานนี้เอง ก่อนจะไปถึง สาม ตัวเลือก มิขอปูพื้นสั้นๆนิดหนึ่งว่าทำไมเรื่องฟริเกตมันสำคัญกับไทยขนาดนี้ ตอนนี้ฟลีตฟริเกตหลักของไทยส่วนหนึ่งยังเป็นเรือที่ต่อจากจีนตั้งแต่ยุคสงครามเย็น รุ่นเจ้าพระยา รุ่นนเรศวร หลายลำอายุแตะ สามสิบ ปีขึ้นไปแล้วครับ ถึงจะมีการอัปเกรดระบบเรดาร์ Combat System ใส่ของจากยุโรปเข้าไป แต่พื้นฐานตัวเรือและระบบบางอย่างก็ยังเป็นของเก่าอยู่ดี แปลว่าถ้าพูดถึงอายุการใช้งานยาวๆ กับการไล่ตามเทคโนโลยีสมัยใหม่ ยังไงก็ต้องมีการเปลี่ยนรุ่นในอีกสักวันหนึ่ง อีกด้านหนึ่งไทยเองก็เริ่มมีเรือฟริเกตรุ่นใหม่ตัวอย่างอยู่แล้ว คือเรือหลวง Bhumibol Adulyadej ฟริเกตสมรรถนะสูงแบบ DW-3000F จากเกาหลีใต้ น้ำหนักราว สามพันเจ็ดร้อย ตัน ใช้ Combat System และเรดาร์จากซาบ มีดีไซน์ลดการสะท้อนเรดาร์แบบเรือสมัยใหม่เต็มตัว ถือเป็นเรือธงด้านเทคโนโลยีของกองทัพเรือในตอนนี้เลยก็ว่าได้ครับ ฝั่งนโยบายภาพใหญ่ รัฐบาลก็เพิ่งเคาะกรอบให้กองทัพเรือจัดหาฟริเกตใหม่สองลำ วงเงินรวมประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท แบ่งเป็นลำแรกในงบปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ราว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท อีกลำตามมาในช่วงปีถัดไป เป้าหมายปลายทางคือไทยต้องมีฟริเกตรวม แปด ลำภายในปี สองพันสามสิบเจ็ด และเน้นสร้างในประเทศให้ได้มากที่สุด เพื่อให้เงินหมุนอยู่ในอุตสาหกรรมต่อเรือของไทยเองด้วยครับ ทีนี้คำถามตรงๆคือ ถ้าโจทย์มันหน้าตาแบบนี้ และถ้าเราตั้งใจมองไปที่ตัวเลือกจากเกาหลีใต้เป็นหลักจริงๆ ฟริเกตจากเกาหลีมีแบบไหนที่น่าสนใจสำหรับไทยบ้าง แล้วจุดแข็งจุดอ่อนไม่เหมือนกันตรงไหน มิกเลยตั้งกรอบคิดง่ายๆอยู่ สี่ เรื่องครับ หนึ่ง คือขนาดและสมรรถนะภาพรวม ประมาณว่าเป็นเรือระดับเท่าไหร่ ยิงไกลแค่ไหน วิ่งได้เร็วแค่ไหน สอง คือศักยภาพด้านป้องกันภัยทางอากาศและการอัปเกรดในอนาคต สาม คือความเข้ากันได้กับของที่ไทยมีอยู่แล้ว ทั้งเรื่องระบบเรดาร์ Combat System อะไหล่ การฝึก และ สี่ คือเรื่องเงินล้วนๆ ว่าในงบ สามหมื่นห้าพัน ล้าน ถ้าเลือกแบบนี้เราจะได้กี่ลำ และต้องยอมเสี่ยงอะไรบ้าง มุมมองวันนี้เลยจะไม่ใช่การฟันธงนะครับว่าไทยจะต้องซื้อแบบนั้นแบบนี้แน่นอน แต่มิกจะชวนทุกคนลองมองไปที่ สาม เส้นทางหลักๆ ที่ดูสมเหตุสมผลจากข้อมูลสาธารณะ แล้วแต่ละเส้นทางจะพาโฉมหน้าฟลีตฟริเกตไทยไปคนละแบบ เริ่มจากตัวเลือกที่หนึ่งก่อนเลยครับ ซึ่งมิกเชื่อว่าหลายคนคงเดาได้ไม่ยาก ตัวเลือกแรกคือสายต่อยอดเรือหลวงภูมิพล หรือพูดง่ายๆคือเรือแบบ DW สามพัน F Block ทู จาก Hanwha Ocean เดิมคือ ดี เอส เอ็ม อี นั่นเอง นี่คือแพลตฟอร์มที่ไทยใช้จริงอยู่แล้ว หนึ่ง ลำ มีระวางขับน้ำราว สามพันหกร้อย ถึง สามพันเจ็ดร้อย ตัน ยาวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าเมตร ทำความเร็วสูงสุดได้ใกล้ๆ สามสิบ นอต ระยะปฏิบัติการมากกว่า สี่พัน ไมล์ทะเล ถือว่าเป็นฟริเกตสมรรถนะสูงเต็มตัวที่ออกไปยืนคุมพื้นที่ไกลๆได้สบายครับ สิ่งที่ทำให้ตัวเลือกนี้โดดเด่นไม่ใช่ตัวเลขสเปคอย่างเดียว แต่คือคำว่าเรารู้จักมันดีแล้ว ตั้งแต่ความคุ้นมือของกำลังพล ระบบฝึก อะไหล่ ไปจนถึงการบูรณาการกับระบบอื่นๆของกองทัพ เรือหลวงภูมิพลใช้แพ็กซาฟทั้งเรดาร์ Sea Giraffe เอ เอ็ม บี Combat System ไนน์ แอล วี และลิงก์ข้อมูลที่คุยกับฝูงกริพเพนและ อี ลี ไอ ได้ ซึ่งไทยเองก็ลงทุน Ecosystem ชุดนี้ไปไกลแล้ว การต่อเพิ่มอีก หนึ่ง หรือ สอง ลำบนแพลตฟอร์มใกล้เคียงเดิม เลยลดความเสี่ยงด้านเทคนิคลงเยอะ ถ้าเราออกแบบเป็น Block ทู สิ่งที่คาดหวังได้คือเกาหลีปรับ layout ให้เหมาะสมกับการสร้างบางส่วนในไทย เพิ่มพื้นที่สำหรับ วี แอล เอส ด้านหน้าเรือมากขึ้น ปรับเรื่องเสถียรภาพและ signature บางอย่าง และอาจเปิดช่องให้ไทยสเปคยิบย่อยบางจุดเองได้ เช่น เลือกว่าจะใช้ระบบอาวุธต่อสู้อากาศยานของยุโรปหรือเกาหลี หรือผสมกัน จุดที่ต้องยอมรับตรงๆคือ ความแรงของเรือก็แลกมากับราคาแรงเช่นกัน ดีลเรือหลวงภูมิพลลำแรกในอดีตอยู่ราว สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ รวมระบบหลักๆ ถ้าใช้อัตราแลกเปลี่ยนแบบกลมๆที่ หนึ่ง ดอลลาร์ประมาณ สามสิบหก บาท เรากำลังพูดถึงเงินประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าล้านบาทต่อหนึ่งลำ และนั่นคือราคาเมื่อหลายปีก่อน ยังไม่รวมผลกระทบจากค่าเงินและเงินเฟ้อยุคนี้ครับ ดังนั้นถ้ารัฐบาลยืนยันกรอบ สามหมื่นห้าพัน ล้านให้ได้ สอง ลำ การเลือกแบบ DW-3000F Block ทู อาจทำให้เราได้เรือแถวๆ สอง ลำที่จัดเต็มมาก แต่ช่องว่างเหลือสำหรับระบบอาวุธเสริมและงบดูแลระยะยาวก็จะตึงมือพอสมควร แต่ในแง่ความสบายใจด้านเทคนิคและการคุมความเสี่ยง นี่คือทางเลือกที่ตรงที่สุด เพราะเราเหมือนซื้อของรุ่นที่รู้จักอยู่แล้ว เพิ่มออปชั่นอีกนิดหน่อยครับ ขยับมาที่ตัวเลือกที่สอง คราวนี้มิกอยากพาไปดูสาย Hyundai Heavy Industries หรือ เอช เอช ไอ กันบ้าง นั่นคือแบบ เอช ดี เอส สามพันห้าร้อย ซึ่งหลายคนอาจจะคุ้นชื่อผ่านข่าวเรือฟิลิปปินส์รุ่นใหม่ที่เรียกว่า Miguel Malvar class พื้นฐานของเรือกลุ่มนี้คือ ดีไซน์ เอส ดี ซี สามพันหนึ่งร้อย หรือ HDF สามพันหนึ่งร้อย ที่กำลังสร้างให้กองทัพเรือฟิลิปปินส์ ระวางขับน้ำเต็มลำประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ถึง สามพันสองร้อย ตัน ยาวราว หนึ่งร้อยสิบแปด เมตร ใช้ดีไซน์ลดการสะท้อนเรดาร์ตามสมัยนิยม มีพื้นที่รองรับ วี แอล เอส ด้านหน้าเรือประมาณ สิบหก หลุม และเผื่อพื้นที่ให้ใส่เพิ่มได้ในอนาคต ขับเคลื่อนด้วยระบบดีเซลคู่ ความเร็วสูงสุดมากกว่า ยี่สิบห้า นอตครับ จากตรงนี้ เอช เอช ไอ ก็พัฒนาตัวเลือก HDF สามพันห้าร้อย ขึ้นมาอีกที เป็นเวอร์ชั่นยืดตัวเรือออกไปประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เมตร น้ำหนักขยับขึ้นราว สามพันห้าร้อย ตัน เพื่อให้รองรับเรดาร์และอาวุธที่หนักขึ้น รวมทั้งเพิ่ม วี แอล เอส ได้มากกว่าเดิม เหมือนเอา Miguel Malvar มาขยายร่างให้เป็นฟริเกตเต็มตัวมากขึ้น สำหรับลูกค้าที่ต้องการเรือหัวหมู่ครับ ข้อดีของ HDF สามพันห้าร้อย คือมันถูกออกแบบมาเพื่อ Export เต็มตัว เลยพยายาม balance ระหว่างไม่เบาเกินไป กับราคาไม่หลุดไปเท่าฟริเกตยุโรป ถ้าเราดูตัวเลขคร่าวๆจากฝั่งฟิลิปปินส์ ดีลเรือ Jose Rizal class สองลำที่เป็น HDF สามพัน ใช้งบประมาณราวกว่า สองร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์สำหรับตัวเรือ และบวกค่างบอาวุธเพิ่มอีกชุดหนึ่ง ซึ่งเฉลี่ยหยาบๆต่อหนึ่งลำก็อยู่แถวๆหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์ครับ ฝั่ง Miguel Malvar ที่เป็นรุ่นโตขึ้นมา มีการประเมินกันว่าเรือลำหนึ่งอาจจะขยับขึ้นไปในโซน สองร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งถ้าใช้อัตราแลกเปลี่ยนแบบหยาบๆเท่าเดิมก็จะอยู่แถวๆ เก้าพัน กว่าล้านถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทต่อหนึ่งลำ แบบยังไม่รวมอาวุธบางส่วนและงานปรับให้เข้ากับความต้องการของลูกค้าครับ เพราะฉะนั้นถ้าไทยเลือกแนว HDF สามพันห้าร้อย เราจะได้เรือสองลำที่สมรรถนะดีระดับ สามพัน กว่าตัน มี วี แอล เอส พร้อมอัปเกรด ใช้งบรวมอยู่ในกรอบ สามหมื่นห้าพัน ล้านแบบไม่ตึงจนเกินไป จุดที่ต้องยอมรับคือ Ecosystem ฝั่ง เอช เอช ไอ จะไม่ตรงกับ DW-3000F เดิมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องลงทุนงานบูรณาการบางส่วนใหม่ ทั้งเรื่อง Combat System Radar และการฝึกกำลังพล แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นเริ่มจากศูนย์ครับ ตัวเลือกที่ สาม มิกอยากชวนมองอีกมุมคือ เอาแบบประหยัดแต่เน้นจำนวนลำ ซึ่งก็คือตระกูล HDF สามพัน หรือแบบเดียวกันกับ Jose Rizal class ที่ฟิลิปปินส์ใช้อยู่ตอนนี้ ดีไซน์ HDF สามพัน เป็นฟริเกตน้ำหนักประมาณ สองพันหกร้อย ตัน ยาวราว หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร จุดเด่นคือออกแบบตามแนวคิดปรับทีหลังได้ ตอนส่งมอบให้ฟิลิปปินส์ครั้งแรก เรือถูกติดตั้งอาวุธไม่เต็มทุกตำแหน่ง มีการเว้นช่องสำหรับ วี แอล เอส และระบบบางส่วนไว้ แล้วค่อยอัปเกรดตามงบประมาณในระยะต่อมา เรียกง่ายๆว่าเป็นฟริเกต entry level ที่สามารถค่อยๆเติมของขึ้นไปให้ดุขึ้นได้เมื่อมีเงินครับ ข้อดีของแนวทางนี้คือ ถ้าประเทศมีข้อจำกัดงบประมาณ หรืออยากเน้นธงบนแผนที่ ให้มีเรือหลายลำออกไปยืนคุมพื้นที่พร้อมกัน HDF สามพัน จะตอบโจทย์กว่า เพราะราคาต่อหนึ่งลำถูกกว่า สอง ตัวเลือกแรกพอสมควร ถ้าเทียบตัวเลขหยาบๆที่ประมาณว่า หนึ่ง ลำอยู่แถว หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์ ก็แปลว่าคิดเป็นเงินบาทประมาณ ห้าพัน กว่าล้านถึง หกพัน ล้านบาท ซึ่งในงบ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท ไทยอาจกดได้มากกว่า สอง ลำ ถ้าวางโครงการดีๆครับ แต่แน่นอนข้อเสียก็ชัดเหมือนกัน ถ้าเรือถูกส่งมาพร้อมอาวุธแบบเบสิก แล้วไทยต้องมานั่งทยอยซื้อของเพิ่มทีหลัง ทั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศ อาวุธปล่อยนำวิถี หรือระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ งบรวมทั้งชีวิตเรืออาจไม่ต่างกับการกัดฟันซื้อเรือใหญ่ตั้งแต่แรกมากนัก แถมช่วงรอยต่อระหว่างยังไม่อัปเกรดกับอัปเกรดแล้ว ก็อาจทำให้ fleet มีเรือบางลำฟันคม บางลำฟันทื่ออยู่พักใหญ่ครับ เพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้น มิกลองสรุปเทียบเป็นตารางคร่าวๆ แบบไม่ลงสเปคยิบย่อยเกินไปนะครับ ตัวเลขระวางขับน้ำและความยาวใช้ข้อมูลสาธารณะ ตัวเลขราคาจะเป็นกรอบราคาประมาณ หรือ รอมจากดีลต่างประเทศ โดยใช้อัตราแลกเปลี่ยนกลมๆ หนึ่ง ดอลลาร์เท่ากับ สามสิบหก บาท ตัวเลขทั้งหมดใช้เพื่อดูสเกล ไม่ใช่ตัวเลขทางการ จากตารางนี้ถ้ามองแบบคนออกแบบงบ มิคิดว่าภาพมันชัดขึ้นเยอะครับ ถ้าเราเลือก DW สามพัน F Block ทู สอง ลำเต็มๆ งบ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท อาจหายไปเกือบทั้งหมดกับค่าตัวเรือและระบบหลัก เหลือพื้นที่เผื่อสำหรับอาวุธและโครงการดูแลระยะยาวไม่มากนัก แต่สิ่งที่ได้คือเรือที่ไทยคุ้นเคยที่สุดและแรงที่สุดใน สาม ตัวเลือกนี้ ถ้าเลื่อนสายตาลงมาที่ HDF สามพันห้าร้อย ภาพมันจะเริ่ม balance มากขึ้น เราจะได้เรือ สามพัน กว่าตัน สเปคดี รองรับ วี แอล เอส มี room ให้โตอีก สมรรถนะภาพรวมพอไปยืนเทียบกับฟริเกตยุคใหม่ในภูมิภาคได้ ราคาอยู่ตรงกลางระหว่างเรือหลวงภูมิพลกับ Jose Rizal ถ้าคิดง่ายๆว่างบลำละ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น กว่าล้านบาท สองลำก็ยังอยู่ในกรอบ สามหมื่นห้าพัน ล้านแบบพอหายใจได้ ส่วน HDF สามพัน จะเป็นตัวเลือกที่เน้นจำนวนลำมากที่สุด สมมุติว่าไทยอยากให้มีฟริเกตเพิ่มใน fleet ให้เร็วในช่วง สิบ ปีนี้ การเลือกเรือระดับ สองพันหกร้อย ตันที่ราคาแถว ห้าพัน กว่าล้าน จนถึง หกพัน กว่าล้านต่อหนึ่งลำ อาจทำให้เราเห็นธงไทยบนทะเลมากขึ้นในงบที่เท่าเดิม เพียงแต่ต้องยอมรับว่ากำลังรบของแต่ละลำอาจไม่ถึงขั้นจัดเต็มเท่าอีก สอง ตัวเลือก และต้องการงบเผื่ออัปเกรดต่อเนื่องครับ พอกลับมาที่มุมของไทย มิกมองว่าปัจจัยสำคัญมันไม่ได้มีแค่ตัวเรือ แต่รวมไปถึงสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว และวิธีที่เราจะรบในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าด้วย ในวันนี้ไทยมี Ecosystem ของ Saab อยู่บนทั้งเรือหลวงภูมิพล และฟริเกตนเรศวรหลังอัปเกรด มีเครือข่ายข้อมูลระหว่าง Gripen เอ แอล ไอ และเรือผิวน้ำอยู่แล้ว ถ้าเราต่อ DW สามพัน F Block ทู เพิ่มอีก หนึ่ง หรือ สอง ลำ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเรามีกลุ่มเรือที่พูดภาษาเดียวกันเพิ่มขึ้นทันที การฝึก การบำรุงรักษา และการวางยุทธวิธีจะง่ายขึ้น และความเสี่ยงเรื่อง integration จะต่ำที่สุด แต่ในขณะเดียวกัน ภูมิภาคนี้ก็เริ่มเต็มไปด้วยเรือใหม่จากหลายชาติ ฟิลิปปินส์มีทั้ง Jose Rizal และ Miguel Malvar มาแล้ว เวียดนามมีฟริเกตรัสเซีย สิงคโปร์มีเรือชั้น Formidable อินโดนีเซียกำลังไล่เรือยุโรปของตัวเอง ถ้าไทยอยากยืนให้พอสูสีในเชิงจำนวนลำกับสมรรถนะ การมองหาตัวเลือกอย่าง HDF สามพันห้าร้อย ที่ราคาเบากว่าเรือหลวงภูมิพล แต่ศักยภาพยังสูง อาจเป็นการประนีประนอมที่น่าสนใจ สำหรับ HDF สามพัน มิกมองว่ามันน่าสนใจในบทบาทเรือทำงานประจำวันมากกว่าเป็นเรือธง ถ้ากองทัพเรือมองว่าจำเป็นต้องมีเรือหลายลำคอยเดินคุ้มกันเรือพาณิชย์ ปราบโจรสลัด ทำภารกิจค้นหาและช่วยเหลือ รวมถึงงานแสดงธงในทะเลห่างไกล การมีฟริเกต Entry Level หลายลำ เทียบกับการมีเรือแรงๆแค่ไม่กี่ลำ ก็เป็นคำถามเชิงยุทธศาสตร์ที่น่าคิดเหมือนกันครับ ท้ายที่สุด ในมุมส่วนตัวของมิก ถ้าให้เดาจากทั้งกรอบงบที่มีอยู่จริง ความคุ้นมือของไทยกับ DW สามพัน F และความตั้งใจจะต่อในประเทศ มิกคิดว่าโอกาสที่ไทยจะเลือกแนวทางต่อยอดเรือหลวงภูมิพลในเวอร์ชัน Block ทู ยังสูงมากอยู่ แต่โอกาสที่เราจะเห็นบางอย่างจากตระกูล HDF ของ เอช เอช ไอ เข้ามาเป็นคู่แข่งก็มีเหมือนกัน โดยเฉพาะถ้าไทยมองเรื่องราคาและข้อเสนอการถ่ายทอดเทคโนโลยีร่วมกับอู่เรือไทยเป็นสำคัญ สำคัญมากอีกอย่างคือตัวเลขราคาที่มิกเอามาพูดวันนี้เป็นแค่กรอบหยาบๆจากดีลประเทศอื่น และการคูณอัตราแลกเปลี่ยนเล่นๆ เพื่อให้เห็นสเกลเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ตัวเลขทางการของไทยหรือของบริษัทผู้ผลิต เพราะเวลามีการเจรจาจริง สเปคแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน เงื่อนไขการต่อในประเทศ การถ่ายทอดเทคโนโลยี ไปจนถึงแพ็กเกจซ่อมบำรุง ระยะยาวสามารถดันราคาขึ้นลงได้อีกเยอะ มิกเลยอยากชวนทุกคนมาปิดท้ายคลิปด้วยคำถามง่ายๆ แต่ตอบยากนิดหนึ่งว่า ถ้าพรุ่งนี้คุณต้องเป็นคนเลือกให้กองทัพเรือไทยด้วยตัวเอง ในงบประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท คุณจะเลือกไปทางไหนดี ระหว่างเรือแรงจัดเต็มแบบสายเรือหลวงภูมิพล สองลำ ที่เสี่ยงน้อยเรื่อง Integration หายห่วง กับเรือระดับกลางอย่าง HDF สามพันห้าร้อย ที่อาจทำให้เรา balance ระหว่างสมรรถนะกับราคาได้ดีขึ้น หรือจะเลือกเส้นทาง HDF สามพัน ที่เน้นจำนวนลำบนแผนที่ ให้ทะเลไทยมีเรือธงโบกสะบัดมากที่สุด ลองคอมเมนต์มุมมองของทุกคนไว้ด้านล่างหน่อยนะครับ ว่าถ้าคุณกำลังออกแบบฟลีตฟริเกตไทยในอีกสิบกว่าปีข้างหน้า คุณจะจัดสมดุลระหว่างเรือแรงกับเรือเยอะยังไงบ้าง แล้วถ้าชอบคลิปวิเคราะห์แนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไว้ด้วย เดี๋ยวมิกจะทำตอนต่อไป ไล่ดูตัวเลือกจากประเทศอื่น ไม่ว่าจะเป็นสเปน เยอรมนี อิตาลี หรือแม้แต่ตุรกี ว่าเขาเอาอะไรมาชนกับข้อเสนอจากเกาหลีใต้ได้บ้างครับ แล้วเราเจอกันในคลิปหน้าครับ